หมู่บ้านปางหมู มีภูมิปัญญาที่สำคัญเช่น การสร้างฝายเพื่อทดน้ำจากแม่น้ำปายและแม่น้ำสงา มาใช้ในการเกษตร มีฝายจำนวน3ฝายได้แก่ ฝายทุ่งนาไม้ขี้ ฝายปายโก๊ง และฝายนาตกปาย การอีดน้ำมันงา เป็นภูมิปัญญาการสกัดน้ำมันงาจากเมล็ดงาของชาวไต ปัจจุบันหมู่บ้านปางหมูยังคงอนุรักษ์ ครกอีดน้ำมันงาแบบโบราณ ไว้ให้ชนรุ่นหลังได้ศึกษา ถั่วเน่าเป็นเครื่องปรุงอาหารที่สำคัญของชาวไต หมู่บ้านปางหมูเป็นชุมชนที่ผลิตถั่วเน่าแคป หรือถั่วเน่าแผ่น ซึ่งปัจจุบันถั่วเน่าแผ่นจากหมู่บ้านปางหมูมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักและจำหน่ายทั่วประเทศ ปัจจุบัน หมู่บ้านปางหมู ตำบลปางหมู อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ชุมชนชาวไตแห่งแรกของเมืองแม่ฮ่องสอน เป็นชุมชนชาวไตขนาดใหญ่ เป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ และยังคงอนุรักษ์สืบสานวิถีชีวิตวัฒนธรรม ประเพณีอันดีงามของชาวไตไว้ได้อย่างน่าชื่นชม โครงการพัฒนาองค์ความรู้และสื่อการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ชุมชนบ้านปางหมู ชุมชนชาวไตแห่งแรกของเมืองแม่ฮ่องสอน ภายใต้โครงการยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่